สวัสดีค่ะ โอ้ได้ยินเสียงฝนตกไหมคะ วันนี้แอดออกมาทำคลิปนะคะ เพื่อตัวเลขด้วยนะคะ นะคะ ว้ายฝนตกจริงๆ แล้วก็ ตัวแนด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้ฟ้าร้องไอ้นี่นะ เดี๋ยวต้องมาทำคลิป หวยตัวเลขนะคะ จะอัปเดตนะคะ โอ้ย เดี๋ยวไมค์หูฟังเราอยู่ตรงไหน <laughs> นะคะโอเคนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหจัดการกับไมค์ตัวนี้ดีไหมเนี่ย ทำยังไงวะ โอ้โห บ้านเฮาบอกว่าฟ้าเหลื่อมแมบแมบมันนะคะบ้านเฮาบอกว่าฟ้าเหลื่อมแมบแมบนะ ตะย่านคักแท้เนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย เดี๋ยวสิมาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตเด้อ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายของ เอารถอีกแล้ว โอ้ย สั่งซื้อไม่อัน ก็ยังบ่ทันมาอยู่นะคะ เดี๋ยวจัดการกับอันนี้กัน นะคะ เดี๋ยวมันสิ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนะคะ เอาลงไป เอาลงไปสูพุ่นฟ้าเหลื่อมแมบแมบไหม เอามันยัดแมงใส่สายเสือในนี่ล่ะ <laughs> ยัดใส่สายเสือในแล้วก็แล้วนะ สามีบอกว่าเฒ่าเจ้าอย่าออกไปเถาะมันอันตรายว่าซั่น ฟ้าฮ้องฟ้านั่นนี่ว่าซั่นผัวบอกว่านะ แล้วก็ย้านนะย้านเมียเป็นหยังนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาอีกจักหน่อยกัน <laughs> โอ้ยหามึงเลย เดี๋ยวต้องไปหามุมพุ่นน่ะเบิ่งเนี่ย บ่เป็นหยังเรามีหลวงพ่ออยู่นะคะหลวง ปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดอยู่นำอยู่ โอเคโอ้ยฟ้าเหลื่อมนะคะเดี๋ยวย่างก่อนนะเดี๋ยว ฝรั่งก็ย่างมา เขาก็ย่างมากแล้วว่าเดี๋ยว เราจะไปหามุมใดเนาะอันนี้ออกมาให้เห็นคอนเทนต์ซิเด้อค่ะเด้อ เอ๊ะมันคือจังมีอีหยังวะ มันมีอะไรวะเนี่ย ทำไมเขาปิดไอ้นั่น โอ้ยฝนตกนะคะ เอาใดนอบ้านนอเขาสิกลับเฮือนดีกว่าบ่ ฮะ ออกมาเฮ็ดคอนเทนต์นี่ก็โอ้ย เอาเลยเด้อลำบากนะคะ ลำบากมากซะเหลือเกินนะเฮ็ดคอนเทนต์แบบ ก็อยากเห็นนะก็อยากลองเบิ่งนะออกมาฝนตกๆจั่งซี้นะคะนะ แอดก็อยาก มาสัมผัสเบิ่งคือกันนะเพราะว่าไอ้มันก็อยู่เรือนก็ไปเที่ยวไปอันนั้นนี่ก็ตามเรื่องตามกระเยิมนั่นแหละนะคะแต่ว่า ให้ยามฝนตกนี่เพราะว่าแอดเป็นคนมักฝนนะคะ <laughs> ถ้าฝนตกนี่มักคักคิดพ้อแต่สมัยตอนเป็นสาวส่ำน้อยนะคะ ถ้าฝนตกพู้นเด้สมัยแต่กี้มันสิเป็น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ โอ้ร้านแป้งเปิดอยู่ เราต้องกลับมาซื้อแป้งให้สามีนะคะแป้งก็คือขนมปังบ้านเขาเจ้านะคะ อ้ายเอ๊ะ เขาสิอินตาดีแอดบ่น้อน้อบัดเนาะ เดี๋ยวเด้อเฮาย่างไปเว้ากันไปซะก่อนสร้างหัวมันเถาะ นะคะ กล้องนี่ก็บ่ได้ใช้แอปอิหยังเลยเดะ มันก็ขาวดีนะ หรือว่าเฮาขาววะ เดี๋ยวถามเขาเจ้าเบิ่งซะก่อน Bonjour. Il y a quelque chose ou pas?
Quelque chose?
Oui, pour...
Non, vous pouvez y aller. Non, c'est pas là, pas de souci.
Oh, d'accord. Merci.
Je vous en prie.
Merci. เขาเจ้า เนี่ยเดี๋ยวเอาต้องดิเบิ่งเด้ Bonjour.
Bonjour.
แล้วใส่ล่ะอีกผู้หนึ่ง <laughs> โอเค ไอ้เขาเจ้าว่าฝนตกเขาเจ้าก็เลยมาเบิ่งไอ้ความเรียบร้อยของเมืองอะนะคะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังเกาะบ้านเฮาเขาเจ้าเห็นบ่ประเทศที่เขาเจ้าพัฒนาแล้วนี่เขาเจ้าโคตรดีเลยเด้เห็นบ่ตุเจ้าเบิ่ง เห็นบ่มันบ่คือจั่งพวกอัน หมู่นางอันนั้นน่ะ ขนาดไปอยู่เมืองพัฒนาแล้วอะ ยังสมองหมาปัญญา เดี๋ยวคลิปนี้เฮาเรื่องตัวเลขแม่นบ่ แล้วเราไปพูดถึงไอ้นี่ <laughs> เราไปพูดถึงว่าซั่นเฮาสิไปเว้าถึงอีนางอันนั้นได้จั่งใดเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแอดเฮ็ดคลิปตัวเลขก่อนเด้อ บ่ฮู้ว่า หูฟังของแอด <laughs> สิใช้ได้บ่นะ มึงอย่ามาบอกว่าอีก่อคอสั่นเด้อ นะ เดี๋ยวจัดไปอย่าฟ้าว ปิดคลิปก่อน โอเค โอเคเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยกล้องไม่โอเคเลยนะคะ ตอนนี้พอดีแอดออกมาอันข้างนอกนะคะ แอด มาอยากให้ไอ้ FC ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะคะ ฝนตกนะคะ แอดออกมานะคะ แล้วก็อยากมาเว้าเรื่องโตเลขนำนะคะ โอเคนะ อันนี้เฮาบ่ต้องเว้าหลายยายห่างเด้อ มันฝนตกแล้วก็ฟ้าฮ้องนำเด้อ เห็นบ่นี่ข้างหลังน่ะพุ่นนะคะ ก็ออกมาหม่องเก่านี่แหละนะคะ เดี๋ยวแอดสิเว้าฟังนะ เรื่องตัวเลขนะ งวดวันที่ 1โอ้ยเป็นตาย้านคักแท้ โอ้ย เดี๋ยว เข้ามาในห้องน้ำมันสาธารณะเขาเจ้าก็ดีกว่าอันตรายนะ สามีบอกว่า เจ้าอย่าออกไปเฒ่าฟ้าฮ้องปะท่าฟ้าลงมาเอาข่อยบ่ได้เป็น อันสาบงสาบานอีหยังก็ไผได้ล่ะเฒ่าโคบ่ได้เฮ็ดบาปเฮ็ดชั่วเด้อ <laughs> ก็บอกกับผัวอยู่ แต่ว่าเราก็เป็นห่วงเนาะฝรั่ง โอเคเฮามาเว้าเรื่อง งวดวันที่ 1กันนะคะ1 สิงหา 2564 นี่เด้อ เลขวิ่ง ผู้ใดมักวิ่ง วิ่งไปก่อนเลย 01 0 มี 0 มี 1 นะคะ บนล่าง 01 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดสิเล่าฟัง บนล่างนะ เพราะว่า1 อาจจะมาล่างได้ เพราะว่าแอดกับเสียงเซียมซีของเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะคะ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมานะคะ คือ <coughs> เดี๋ยว อันนี้เฮาเว้าเรื่องเลขสูตรซะกันนะ เลขสูตรนะคะ เลขสูตรของแอดมี่ โอ้กระเป๋านี่โคตรหนักเลยเด้ แต่ว่าก็สิถือมันอยู่นี่ล่ะนะคะ คือเลขสูตรก็คือมี สูตรบนล่างก็คือ0กับ1นะคะ แต่ว่าถ้าเลขล่างแท้ๆแล้วก็สิเป็น5เป็น6แต่ว่าอย่าลืมว่า6 6ก็เป็น9ได้ แต่ว่าเฮาก็อย่าลืมว่า0มันก็เป็น4ได้นะคะ มันก็แล้วแต่ดวงเด้ออันนี้เด้อแอดก็บ่สามารถที่สิไปอันนั้นได้แล้วบัดนี้เดี๋ยวแอดสิเว้าเรื่องความฝันไล่กันยาวๆเหมือนบ่ได้ยินบ่เสียงฟ้าฮ้องนะ ออกมาเด้ ออกมาเฮ็ดคลิปให้ ทุกท่านได้เห็นได้เบิ่งเพราะว่า เพื่อทุกท่านเลยถ้าว่าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะนะ แต่ว่าแอดก็ออกมาเฮ็ดคลิปนะคะ คือโอเคนะ วิ่งบนล่างคือมี0มี1 0 1นี่มันสิไปบนได้แล้วก็มาล่างได้นะคะ แต่อีกสูตรหนึ่งของแอดน่ะนะที่ว่ามี5มี6 6ก็เป็น9ได้5ก็เป็น2ได้นะคะ ก็คือมันก็แล้วแต่ผู้ใดสิโชคดีนะคะ แอดก็บ่สามารถที่สิไป ซอยทุกคนได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดสิไล่ฟังเด้อบาดเด้อบาดสิเว้าฟังบาดนี้ เดี๋ยว 0นะถ้า0 0เฮามัก0น่ะเอา01ไปนะ00น่าจะบ่แม่นน่ะมั้ง00น่าจะบ่แม่นนะแล้วก็เฮาก็ไล่ไป01 02 03 04อย่าลืมเด้อ04นี่คือเลขของ พระมหากษัตริย์ร10ของเฮาเด้อค่ะเด้อเลขประจำตัวของเพิ่นเด้อ04 05 05ก็คือเลขประจำตัวของ พระคณิษฐาเด้อค่ะ พระเทพของเฮาอะนะคะ แล้ว06 06แอดก็บ่ คิดว่าน่าจะบ่มานะ06 06งวดนี้นะ07 07 70 70ที่บ่มา07นั่นก็คือ องค์โสมไปแล้วนะงวดที่แล้ว คงจะบ่มาอีกมั้งอันนี้คือเว้าเรื่องเลข0นะคะแล้วบาดนี้ก็มา08 08เป็นขององค์ผ้าองค์ผ้าก็น่าจะ เพิ่นก็บ่ได้ออกมาแต่ว่า08ก็เป็นเดือนของ พระพันปีของพวกเฮาอะนะคะ แต่ว่าเฮาก็ ลองเบิ่ง <laughs> นะคะ08 80เพิ่นอาจสิบ่ออกวัน เพิ่นอาจสิบ่ออกวันเกิดเพิ่นอาจสิบ่ออกวันเกิดวันที่12 21จังซี้แหมเพิ่นอาจสิมาออกเป็น08ปีเกิดของเพิ่นแต่ว่าอย่าลืม02เด้อ02นี่คือเลขประจำตัวของเพิ่นนะคะ01ของ พระมหากษัตริย์ร.9ของเฮาแต่ว่า02นี่02นี่สิเป็นเลขของ พระพันปีนะคะ พระราชินีนาถของเฮาอะนะคะโอเคนะอันนี้คือเว้าถึงเดือนนี้นะงวดวันที่1สิงหานะ แล้วว่านี่ฮอดไสแล้วว่านี่08แล้วแม่นบ่แล้วมา09นะ09 09นี่ก็เป็น ขององค์ใดเนาะจำบ่ได้แล้ว <laughs> นะคะจำบ่ได้แล้วนะ09นะจำบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ถือใบมา <laughs> นะคะโอเคอันนี้เฮาเว้าเรื่องเลข0ไปนะมันก็สุดฮอดเลข0นั่นล่ะเอาโอเคบัดนี้เฮามาเว้าเรื่องเลข1เลข1เฮาก็เอา10นะคะขึ้นต้นไว้ก่อนเลย10ก็คือของร10ของเฮานะ11แต่ว่า11นี่ แอดก็ฝันอยู่เด้แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิมาบ่นะ11แต่ว่า12ก็คือวันที่12ของพระพันปีเฮานะคะ13 13ก็เป็นปี ปีคศนะคะปีคศที่ อันนั้นจ้างหัวมัน14 14ถ้าเฮาสิว่า14 14คือหยังล่ะแอด14ก็คือตอนนี้ที่มันดังๆกันอยู่นี่ดังๆกันอยู่นี่คือหยังดังๆกันอยู่นี่ก็คือเลขของ น้องชมพู่ ที่ ไปหาศพได้พ้อศพคือวันที่14นะคะแล้วว่านี่15 15ก็เป็นปีคศนะคะ ปีคศของรัชกาลที่10ของเฮานะพระมหารัชกาลที่10ของเฮาที่เพิ่นได้ไอ้นั่นได้รับแล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2515ที่เพิ่นได้รับ ปริญญาตรีของจากอังกฤษเนี่ยประมาณน่ะประมาณนั้นแหละนะคะ15นะ1551นะโอเคแล้ว16 16 61ออกไปแล้วนะคะ17 17ก็คือ17ก็คือหยัง ก็เป็นวันเกิดของลุงพลนะคะลุงพลนี่ออกตลอดนะคะแต่ว่างวดนี้บ่แน่ใจว่า17สิมาบ่นะแต่ว่าแอดก็เว้าให้ได้ฟังกันนะคะแล้วว่า18 18ก็ จำบ่ได้แล้วเลขอีหยังบุ <laughs> นะคะแล้วก็19เอา19 1991ก็คือเลขโควิดนะคะโอเคอันนี้แจกแจงให้แล้วนะแล้วบาดนี้ก็มามี ในสูตรของแอดก็มี5มี6มันว่า6เป็น9ได้5เป็น2ได้โอเคอย่าลืม2882อ่ะนะคะโอเคแต่ว่าแอดน่ะแอด มื้อวันที่17นะวันที่17แอดฝันนะวันที่17เนี่ยกรกฎาคมหลังจากหวยออกแล้วแอดไปเสี่ยงฝันนะคะ แอดก็เสี่ยงเซียมซีเนาะพอดีมันเป็นวันพระนะคะแอดก็เลยไปเสี่ยงฝันแล้วบาดนี้ก็เลย อันนี้เว้าสู่กันฟังเด้ เดี๋ยวตัดคลิปจักหน่อยบ่เดี๋ยวยามนั้นโทรศัพท์มันสินั่นนะเดี๋ยวอันนี้คือ วันที่17นะเดี๋ยวตัดนิดนึง โอเคนะคะแล้วบาดนี้พอวันที่17หลังหวยออกแอดก็มาเฮ็ดคลิปเป็นบ่ค่ะแล้วก็แอดก็ออกมาตลาดเนาะออกมาตลาดนัดแอดก็แต่ว่าเงินที่แอด ที่กดมาเอาตัวเลขมันอยู่ในสูตรแอดเบิดเลยเด้อค่ะเด้อสิบอกให้7117แอดก็ บ่ฮู้นะมันอาจสิมาอีกเพราะว่าเลขเซียมซีของปู่ย่าเพิ่นยังมาบอกอีกนะ แล้ววันนี้โอเคเฮามาเว้าเรื่องเลข5แม่นบ่ ล่างแม่นบ่ 5โอ้ยเดี๋ยวอย่าฟ้าวลืม วันที่17ฝันว่า เสี่ยงเลขเซียมซีของปู่ย่าเนี่ยเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมานะคะแล้วบาดนี้ก็เสี่ยงเพิ่นให้218อย่าลืมเด้อ218แล้วก็ไปจับกันเอานะคะแล้วก็214นะ วันที่17นะวันที่17กรกฎาคมแล้วเพิ่นให้เลขล่าง17แอดก็เลยว่า17 71มันสิมาอีกบ่นอแล้วบาดนี้ ในคลิปที่แอดลงตัวเลขในเลขเงินน่ะ71ยังมา มันก็บ่แน่นะวันที่17อ่ะก็คือวันเกิดของลุงพลน่ะนะคะ แล้วบาดนี้พ่อ อันนี้เฮาเว้าเรื่องทั้งสูตรทั้งตัวเลขเด้อให้อันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอัน FC ทุกท่านเอาไปพิจารณาซ่อมกันเอาเองนะเอาไปพิจารณากันเอาเองนะแล้วบาดนี้มันมี วันที่17เนาะวันพระแม่นว่าแอดก็เสี่ยงเซียมซีแอดถวายผลไม้เพิ่นแล้วเพราะว่าอยู่นี่แอดก็ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ให้เพิ่นนะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลืมว่าอันสิไปเฮ็ดอันคลิปเกี่ยวกับอีนั่นเด้ออันนี้เว้าเรื่องตัวเลขซื่อๆเด้อค่ะเด้อแอดเป็นคนที่แบบว่าโอเคแอดก็ ถึงสิอยู่ในศีลในธรรมก็ช่างแต่ว่าแอดก็เป็นคนที่แบบว่า มันอดบ่ได้แหมที่คนบริสุทธิ์คนดีคนบุญที่มาถือกัน ที่มาถือกันทำลายแหมเดี๋ยวคลิปหน้าแอดก็จั่งสิลงอีกอยู่เด้อ สิจัดพวกหมู่นั้นอยู่ขนาดเข้าพรรษานี่ก็ยังคิดอยู่เอ้ยกูสิสร้างวจีกรรมบ่เนาะเอา เลยไปแล้วนะคะโอเคเฮามาเว้าเรื่องนี้กันละกัน เว้าเรื่องตัวเลขก่อนนะคะ5เฮามาเว้าเรื่อง1881เฮาเว้ากันไปแล้วแม่นบ่หรือ1771ก็คือปู่ย่าให้มาเดี๋ยวบัดนี้เลขล่างมันสิมี5มี6มี9นะคะ แต่ว่าแอดบอกว่าอย่าลืม2882ก็คือ อันมันมีมื้อหนึ่ง เพิ่นบอกว่าจั่งซี้เพิ่นบอกว่าอย่าลืมวันเกิดแอดก็เลยว่าเอ้าวันเกิดผู้ใด แอดคิดวันเกิดผู้ใดนี่ วันเกิด พระพันปีบ่หรือวันเกิดของพระมหากษัตริย์ของเฮา หรือวันเกิดแอดเพราะแอดเกิดวันที่1สิงหานะคะ แอดก็เลยคิด ก็เลยคิดบาดนี้เอาไปเอามาเอา โอเค 1221ห้ามลืม ก็คือวันเกิดของพระพันปีเฮานะ2882แล้วบาดนี้มื้อนั้น เดี๋ยวมันมีอยู่แต่แอดเขียนไว้แต่ว่าแอดก็บ่สามารถที่ออกมาได้เพราะว่าแอดยืนคุยแล้วก็กลางสายฝนนะคะเดี๋ยวเอาฟังแต่คำแอดเว้าไปแล้วกันนะคะฟังนะคะถ้าผู้ใดบ่ฟังก็สร้างหัวนะคะเพราะว่าถ้าฟังสุความแล้วก็เอาไปพิจารณาเอาถ้าผู้ใดมีโชคก็คือถูกนะคะอย่าลืม2882นะคะ688 86 6996นะอันนี้คือเลขล่างนะอันนี้แอดบ่ได้การันตีนะเพราะว่า ตัวเลขก็คือตัวเลขนะแล้วบาดนี้ มันสิมีอีกมื้อนึงแอดมาเข้าแอดก็นอนเนาะก็เสี่ยงฝันอยู่ตลอดนะไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เสี่ยงฝันนะแล้วบาดนี้แอดก็เอา1221 7117โอ้ยไม่ใช่7117ถึกแล้ว5115มาเสี่ยงฝันทั้งบนทั้งล่างเลยเด้บาดนี้พอฝันไปแล้วนี่อันเพิ่นยังมาบอกว่าลอตเตอรี่สิออก05เด้อ กับ45เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าเด้ในฝัน ก็เลยมาคิด อ๋อก็เลยเอามาเสี่ยงฝันอีกหลังจากนั้นเอาตัวเลขที่นั่นแล้วก็เอามาเสี่ยงฝันนะ ก็ฝันดีล่ะเอา แล้วบัดนี้มันมีมื้อหนึ่งว่าสิออกคลิปอยู่ดอกโอ้ยแต่ว่าขี้คร้านนะคะแอดน่ะ อยู่เรือนซื่อๆก็ร้องคาราโอเกะนะคะแอดเป็นคนขี้คร้านแหน่จักหน่อยนะคะสิว่าเฮ็ดคลิปอิหยังมากมายกะด้อกะเดี้ยนะคะแล้วบัดนี้แอดก็เลยว่า <coughs> ก็เขาเอาไปเสี่ยงฝันคือเก่าล่ะเลขตัวเก่านะคะแล้วมันมีมื้อหนึ่งที่แอดฝันนั่นว่า ก็ไปกับพ่อกับแม่อันนั้นนี่ลุงพลก็มาเด้ลุงพลมาเด้ค่ะลุงพลมา2คืนติดกันเลยนะเลขลุงพลต้องมานะหรือบ่ซั้นเลขที่แอดเอาไปเสี่ยงฝัน1221 1551 1771กับ05กับ45ต้องมานะหรือ99 9 9779นะคะต้องมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะก็สร้างมันเถาะ บ่ต้องล้านเปอร์เซ็นต์ดอกถ้าโชคดีก็คือถูกนะคะเพราะว่าเราบ่แม่นสาย สายของพวกเขาเจ้าอะนะคะบ่แม่นสายนั่นแหมบ่แม่นสายอั่น ผู้ที่เขาเจ้าอยู่ในกองฉลากอะนะ <laughs> โอเค บาดนี้สิเว้าฟังนะบาดนี้สิเว้าฟังเมื่อ พอ เอาตัวเลขหมู่นี้มาเสี่ยงฝันนะคะพอเอาตัวเลขตัวนี้มาเสี่ยงฝันแล้วบาดนี้อยู่ดีๆแอดก็ไป นั่นนี่ล่ะในฝันนะคะแล้วบาดนี้มันมีงูโตหนึ่ง โตบักใหญ่บักยาวบักอันนั้นแล้ว สิมาอัน มาทำลายแอดแอดก็เอามือซ้ายนี่ล่ะกำหัวมันเลย เอามือซ้ายนี่กำหัวมันเลยมันบ่ตายเด้ มันบ่ตาย แอดก็เลยมาตีว่าเอ๊ะ759บ่วะหรือ795ถ้า9559มันก็เป็นเลขปีเกิดของ พระมหากษัตริย์ร10ของเฮาอะนะคะอันนี้เฮาก็บอกไปเนาะตีความฝันกันไปอะนะ แอดก็เลยว่า มันสิเป็น9559บ่ว่าเพราะว่า สูตรเลขล่างมันมี5มี6แม่นบ่6ก็เป็น9ได้จังซี้นะแอดก็เลยก็ตีไปนะก็ฟังกันไปเด้อค่ะเด้อฟัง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 แล้วก็เอาไปจับกันเอาเองนะเพราะว่าแอดก็เฮ็ดไปตามนั้นแล้วนะแต่ว่าแอดก็สิแค่ลงโค้งสุดท้ายให้ว่า มันแค่นี้แค่นี้อันนี้คือแอดเว้าเรื่องความฝันให้ฟังนะคะแล้วบาดนี้มันก็สิมี โอ๊ยฝันหลาย นะคะฝันหลายนอนหลายนะคะแล้วบาดนี้มันก็สิมีอีก เป็นหยัง04เอ้ย05กับ45น่ะจั่งได้ว่าเพราะว่าแอดอะก็นอนแล้วก็ฝันเพิ่นก็บอกอะนะคะโอเคอันนี้คือคลิปเฮาเว้าเรื่องตัวเลขนะแล้วก็ความฝันไปเลยเว้ามาล่ามจามจาผู้ใดสิฟังบ่ฟังก็ช่างเด้อค่ะเด้อแอดก็บ่ได้ว่าเด้อค่ะเด้ออันนี้คือเอาเลขบุญมาบอกนะคะแต่ว่าแอดมั่นใจเลยล่ะงวดนี้มันมี อัน เลขของนางอันนั้นบอกว่า409แม่นบ่ นะคะ ถ้าเขาอยู่ในเครือข่ายเดียวกันเลข4ก็ต้องมา ถ้ามาก็คืออ๋อลืมมื้อนี้แอดเฮ็ดคลิป โอ๊ยไม่ใช่สิบ่ได้เฮ็ดคลิปแอดเสี่ยงเซียมซีนะคะ โอ๊ยไสน้อเลขตัวใดน้อปู่ย่าเพิ่นบอกมามื้อนี้เพิ่นบอกเดะนี่ เดี๋ยว คันห่มนี่ เดี๋ยวลืม นะมันสิมีเลขสูตรอยู่แล้วก็มีเลขอันนี้เดี๋ยว เฮาก็ เสี่ยงเซียมซีมื้อนี้เด้มื้ออื่นวันพระพร้อมวันที่1นะคะ ปู่ย่าเพิ่นให้มาจั่งซี้ นะเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาเพิ่นให้มาวันที่17เพิ่นให้ เพิ่นให้218แล้วก็214แล้วก็17ข้างล่างนะคะแต่ว่ามื้อนี้แอดก็เลยบอกว่าโอ้ยขอก่อนเถอะเพราะว่ามื้ออื่นมันสิเป็นวันพระแม่นบ่เลขมันสิออกก่อนแม่นบ่มันเวลาเฮามันบ่ มันคนละเวลาเนาะแอดอยู่นี่มันก็คนละเวลาบาดนี้แอดก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีนำเพิ่นอีก เพิ่นให้แอดมานะเลขเซียมซีเพิ่นนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน <laughs> เพิ่นให้มา ใส่เนาะ บนนะคะ3ตัวบนนะแอดเสี่ยง3เทื่อแต่ว่ามันก็สิคลอกแคลกออกมานะ697นะคะแต่ว่าเลข7มันออกละมันลงทั้งล่างนะคะ เลข7กับเลข2สิออกพร้อมกันนะคะเลข7กับเลข2สิออกพร้อมกันโอ้ เดี๋ยว ทรมานซะเหลือเกินนะย้อนออกมาเฮ็ดคลิปข้างนอกให้ ทุกท่านได้เห็นนะ เอาถ้ากล้องมันส่ายก็สร้างหัวมันเถอะนะคะ นะคะเดี๋ยว697นะคะเพิ่นให้ที่แรกนะแต่ว่าเลข7มันลงข้างล่างแต่ว่าเลข2คือเลข6เลข9เพิ่นให้มาแล้วว่านี่พอสิเอาหลักหน่วย เลข7กับเลข2ออกมาพร้อมกันนะคะพอสิเอาหลักหน่วยเลข7กับเลข2ออกมาพร้อมกันแล้วบาดนี้เลข7มันลงมันตกลงทั้งล่างนะคะแต่ว่าเลข2มันอยู่ตรงเทิงมันก็สิมี697 692นะคะอันนี้ก็คือบาทนี้ แอดก็เลยว่าขอเลขล่างเนี่ยปู่ย่าก็เลยอธิษฐานว่าเอ๊ะ เลขล่างเอาอันคันซั่นถ้าเลขเก้ามันสิอยู่ล่างก็ให้ลงล่างติล่ะว่าซั่นเอาไปเอามาอันเลขล่างที่มันลงก็คือเลข7แม่นบ่แอดก็เลยมา เสี่ยงเซียมซีอีกมันก็เลยเป็น47แอดก็เลยมาตีว่าเอ้า47เป็น41ได้นี่หว่า4114กับวันที่เจอศพของน้องชมพู่แม่นบ่แล้วบัดนี้แอดก็เลยยังบ่ทันได้พอใจอีกขออีกแน่ปู่ว่าซั่น ปู่ย่าเจ้าขาขออีกแน่ก็เลยเสี่ยงอีกได้99ก็เลยว่าโอ้ สงสัยสิ9669คือจังเพิ่นบอกนี่บ่6996อ่ะ967นี่962เพิ่นมาบอกอีกก็99มันบ่เป็น96มันบ่99ก็เลยตีว่าเลข อย่าบอกเด้อว่ามันสิมา66 <laughs> นะคะโอเคนะอันนี้แอดเว้าไปจบแล้วนะเดี๋ยวแอดสิเอาไปลงคลิปนะแอดสิเอาไปลงคลิปแล้วก็ ให้มันรู้มันเรื่องนะ แต่ว่าแอดเน้นมี 0 นะ มี 0 มี 1 มี 5 มี 6 แล้วก็มี 9 หั่นล่ะ มี 2 นำนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหยังแอดฝันน่ะ ตอนที่แอดฝันน่ะ แอดฝันมื้อเช้าสิเว้าฟัง มื้อเช้านี่วันที่ 31 ตื่นขึ้นมายังฝันเห็นว่า 101 เลย เอ้า 101 สิมาอีกบ่ มันนอนหลายฝันหลายบ่วะนะคะ อันนี้คือเว้าให้ฟังนะ เว้าสู่กันฟัง ถ้าผู้ใดมีบุญมีโชคร่วมกัน ก็คือก็ซื้อแล้วก็ถืกนะคะ โอเคนะคะ เพราะว่าในตัวเลขที่แอดฝันมาคือมี 8668 นะคะ แล้วก็ 05 แล้วก็ 45 แล้วก็ไอ้อีหยังอีกนะ แล้วก็แอดมักสิฝันเห็นแต่น้ำนะ แล้วก็ฝันเห็นไก่ไปกิน นี่ล่ะนะ อันนี้คลิปนี้แอดสิลงก่อนเด้อ สิลงก่อน เพราะว่าบาดนี้เทื่อแอดสิตื่นขึ้น มันก็คืออาจสิเลขออกแล้ว แอดก็สิซื้อไปก่อนนะ แต่ว่าแอดว่าทุกท่านนะ ลองซื้อ 1221 นะคะ 1551 1771 แล้วก็ 04 05 แล้วก็ 45 บนล่าง แล้วอย่าลืม ถ้านั่นก็ 9889 6886 แล้วก็ 6996 แค่นั้นล่ะนะคะ แอดบอกส่ำนี้เด้อ เพราะว่าแอดก็บ่ฮู้ว่าลอตเตอรี่มันสิออกตัวใดอะนะคะ ก็คือเว้าให้ฟัง <laughs> นะคะ แอดก็บ่ฮู้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปอัปโหลดแล้วอะ ทุกท่านก็คงสิได้เห็นก่อน สิได้ซื้อเลขก่อนเที่ยงอยู่ละมั้งนะคะ โอเคนะ ที่อันเลขของอันผู้นั้นที่ออกมาอันนั้นกะ มันก็ตรงเด้ มันก็ตรงกับอันสูตรของแอดอยู่นะ มี 0 ด้วย แล้วก็เลขฝันของแอดก็มี 4 ด้วยนะคะ แล้วก็เลขสูตรของแอดก็มี 9 ด้วยนะคะ โอเคนะคะ โอเค สรุปว่าใช้ได้นะ แล้วก็เอาไปจัดกันเอาเองนะ โอเคป่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ พุ้นน่ะ เห็นบ่ มีแต่ชีทด้วยนี่ เขียนมานี่ โอ้ย หมอลำจำจานะ <laughs> นะคะ บ่แม่นหมอลำจำจา เขียน พอฝันแล้วก็เอามานั่นนี่ นี่ เอามานั่นนะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ รักทุกคนเลย อันนี้คลิปนี้เฉพาะตัวเลขนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปจัดกันกับพวกไร้สาระ <laughs>